สวัสดีค่ะ พบกับน้องเนทอีกแล้วนะคะ กับช่วง Easy Cooking วันนี้มีเมนูมานำเสนอสำหรับคนชอบปลาหมึกนะคะ แล้วก็ชอบเมนูแซ่บๆอย่างพล่านั่นเองค่ะ วันนี้จะมาทำพล่าที่เป็นเมนูอาหารไทยโบราณนั่นเองดูจากชุดสิคะไทยโบราณมากๆเลยเนาะงั้นวันนี้เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ มะนาวค่ะ น้ำปลา น้ำตาล น้ำพริกเผา ปลาหมึก ตะไคร้ซอย หอมแดงซอย ผัก มีสะระแหน่ผักชีแล้วก็ต้นหอมนะคะ ใบมะกรูดซอย แล้วก็กระเทียมซอยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ การลวกปลาหมึกนะคะ จะให้ดีนะคะ ต้องเลือกปลาหมึกที่สดๆนะคะนำไปล้างให้เมือกออกจนหมดนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดที่สุดเลยนะ ดูจากน้ำนะคะ ก็จะเดือดปุดๆเลย แล้วเรานำปลาหมึกลงไปนะคะ เราอย่าเอาลงไปนานมากนะคะ เพราะว่าถ้าเอาลงไปนานมากอ่ะ มันจะเหนียว โอเค เทไปให้หมดเลย เราสังเกตนะคะ เมื่อปลาหมึกเริ่มมีการหดตัว ม้วนสวยแบบนี้แล้ว เราก็นำขึ้นมาเช็คได้นะคะ ว่าเราชอบความสุกประมาณไหน ชอบความนิ่มประมาณไหน แต่สำหรับเนยชอบให้มันเด้งๆกรึบๆนิดนึงนะคะ แต่ยังคงความนุ่มอยู่ โอเค ถึงเวลาเอาขึ้นแล้วนะคะ นี่ตักขึ้นเลยไม่ต้องเอาไว้นานนะคะ นี่ตักขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ต้องรีบทำการปรุงเลย เพราะว่าปลาหมึกมันร้อนอยู่นะคะ มันจะ overcook นะคะ เราต้องรีบทำการปรุงเพื่อให้มันคลาย down ลงนั่นเอง ขั้นตอนแรกก็คือใส่มะนาวลงไปนะคะ ชอบเปรี้ยวๆก็ใส่เยอะๆเลย เนี่ยเป็นคนชอบเปรี้ยวเนี่ยก็จะใส่เยอะหน่อย แบบว่าจี๊ดๆนี่ สัก ตีไปสักประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค ตามด้วยน้ำปลานะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ กะเอาเลย แล้วก็น้ำตาลค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะเช่นกัน อันนี้พริกเผานะคะ มา1ช้อนโต๊ะค่ะ พริกสดค่ะ1ช้อนโต๊ะ หอมแดงซอย ใส่เลย แล้วก็นี่ ตะไคร้ซอย ใส่เข้าไปเยอะๆเลย จะได้หอมนะคะ ตบท้ายด้วยกระเทียมซอยค่ะ ต่อไปก็คลุกเลย ถ้าอยากได้สีแดงๆนะคะเราสามารถเพิ่มพริกเผาเข้าไปได้นะคะ ใส่ไปอีกเลยสีแดงๆจะได้ดูน่าทานนะคะ นี่ เห็นไหมสีเริ่มมาแล้ว สวยมากๆน่าทานมากๆค่ะ คนให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะพล่าปลาหมึกของเราเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเนเสกมาให้ดูเลย ติ๊งติ๊งได้แล้วเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ปลาหมึกอ่ะนุ่มมากเลยอ่ะ ชิมกันเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราใส่ใบมิ้นท์แล้วก็ผักชีลงไปเลยค่ะเพื่อความหอมขั้นสุดเลยไป เราก็ ตักขึ้นมากันเลยนะคะ โรยเพื่อตกแต่งเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะพล่าปลาหมึกของเรานะคะพล่าปลาหมึกเป็นเมนูนะคะเมนูโบราณพื้นบ้านนะคะมีรสชาติที่แซ่บมากๆถูกปากคนไทยมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมวิธีการเลือกปลาหมึกยังไงนะคะให้สดสะอาดแล้วก็นุ่มเด้งแบบนี้นะคะถ้าใครอยากรู้รายละเอียดแบบว่า ละเอียดยิบเลยเรามีคลิปการเลือกปลาหมึกนะคะอยู่ทางนี้เลยคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะเราทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วยังมีคลิปอื่นๆอีกมากมายนะคะในช่องของเราและในเพจของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคลิปอื่นๆของเรานะคะสวัสดีค่ะ